อู้ yummy เลยเดีย Bye, my dear love.
Bye.
Have fun. Bye, day school.
Okay, Dad, where should I park this walk me and my son?
หลังจากหิมะตกเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาวันนี้แผ่นดินไหวค่ะ แผ่นดินไหวแบบแรงเลยค่ะ โอ้ยแม่บ้านตกใจน้องหมากุกกี้แล่นหาแม่ใหญ่เลย ดู บ้านตรงข้ามแม่บ้านเขาขายของนะคะ เขาจะขายบ้านค่ะ เขาขายของออกจากบ้านค่ะ คนก็มาช้อปปิ้งเยอะแยะเลยค่ะ เขาขายพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกของทรงของใส่ออกค่ะ บ้านตรงข้ามนี่นะคะ เขาขายค่ะ เขาขายราคาเก้าแสนเก้าแสนห้าหมื่นนิดๆประมาณเนี่ยค่ะ เกือบ เกือบ one million ดอลลาร์ค่ะ โอ้ย เอออ่ะแผ่นดินไหวค่ะเพื่อนๆค่ะ แผ่นดินไหว แม่บ้านกลัว แผ่นดินไหวค่ะ แบบแรงเลยค่ะ ในรอบสิบปีที่แม่บ้านเจอมาเนี่ยค่ะ แม่บ้านยังสั่นอยู่ค่ะ ในรอบสิบปีที่แม่บ้านเจอ earthquake ในอเมริกาเนาะค่ะ แผ่นดินไหวค่ะ มางวดนี้แรงมากค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ แต่เฮารู้สึกได้ค่ะ เครื่องของใช้สั่น เลยค่ะ โอ้ยแม่บ้านยังสั่นอยู่ค่ะ น้องหมากุกกี้แล่นหาแม่วิ่งหาแม่เร็วมากค่ะ เนาะน้องหมาเพิ่นรู้สึกได้เนาะค่ะเนาะแม่นหยังเกิดขึ้นพู้นนะ บ้านสั่นของใช้ของสอยสั่น <laughs> แป๊บเดียวน้องหมาวิ่งพรึดเลยค่ะ โอ้ยเนาะตกใจ ตกใจบรรยากาศแดดดี แดดออก อาทิตย์ที่แล้วบ่ได้เห็นแดดค่ะ แต่ว่าลมค่ะ ลมหนาว วันนี้มีแสงแดดค่ะเพื่อนๆค่ะ อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ทั้งฝนทั้งหิมะ วันนี้มีแดดออก แต่ลมหนาวนี่หายกว่ากับหน้าหนาวหน้าหิมะโลดหนาวคักบรรยากาศแดดออกชื่นใจจัง บรรยากาศหนาวหนาวค่ะมาค่ะ วันนี้จะพาออก not yet dear
Okay.
พาออกไปช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ออกไปซื้ออาหารเข้าบ้านค่ะ อาทิตย์ละครั้งค่ะ วันนี้วันศุกร์เนาะค่ะเนาะเอาน้องหมาเข้ากรงค่ะนั่นนะ
You don't have to do that yet. No, you can have the other one later.
Hi Cookie. Let's go, my dear.
You ever, ever give her the bone, April? Give her,
What?
give her a bone.
I gave her one of the uh, bone marrow.
ฝนตก โอ้ย ฝนตกดีค่ะ
What's too soon? What's too Why is the crusty musty dog thing here?
Oh, uh, let me move it.
What?
She's not a bad chewy dog, so
Why?
some dogs just like scratch and chew everything.
ฝนลงเม็ด
Daddy, there's musty, dusty dog.
ระหว่างทางดอกไม้ดัฟโฟดิลบานละค่ะ สีเหลืองๆนะคะ วิวก็สวยค่ะวันนี้นะ มาถึง tea shop แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องณลินไปซื้อซูชิก่อนค่ะ อุ้ยดอกไม้ออกมาเตรียมขายแล้ว บ้านอยากซื้อจังเลยดู เดี๋ยวเขาจะเปิดอาทิตย์หน้านี่มั้ง เดี๋ยวก็เปิดขายแล้ว พอเซนเตียค่ะ สีเหลืองเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านพาเขาไปช้อปปิ้งนะคะ แม่บ้านมาช้อปปิ้งสตูเลเนอร์นะคะ โอ้ยดอกไม้มาแล้ว ดอกไม้มาแล้ว
Daddy, I found what I want.
Okay.
Daddy, there's Mister Beast chocolate. What?
ได้ของแล้วก็เดินออกจากร้านค่ะ
I like them to
ไปต่อคาสโกกันค่ะ ได้ของจากคาสโกแล้วก็กลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
Mommy's picking up the sashimi with chopsticks.
Yeah.
Yeah.
Oh.
You squeeze it from the side, you know, like this. Yeah.
Mm.
Just first put the thing from the side and like and separate it nicely.
Oh yeah, I know. Uh, you don't have to tell me to eat sushi.
And then and then you just hold it from the side like that.
You don't have to tell me how to eat sushi.
Mm.
Okay, I apparently I do it, but
No, you do not.
be nice. You won't get any more.
Ooh, yummy right there.
Uh-huh.
You want try some for mommy later?
Okay.
I'm breaking it again.
Mm-hmm.
I broke the.
Be careful, be careful.
Why are you yelling at me for breaking sushi?
You want to try ginger now? Okay.
Ugh.
<laughs> What do you think? Spicy?
Weird.
Mm-hmm. That's how ginger tastes, right, Daddy?
There's a lot of wasabi on it.
Mm-hmm.
How did get? How come they give you a lot of wasabi? I might as well eat a piece of rice with it. Used to be a lot of wasabi on it. <laughs>
Really?
What?
Ginger. ขิง ขิงดอง
I'm gonna grab the wasabi with my chopsticks and move it.
Think so?
Uh-huh.
Bye, old fish.
Huh? What? Why are you saying bye? Why are you saying bye? Why are you saying bye to the fish?
Hmm.
What?
Good, Daddy.
Can you give me apple cider? Give me apple cider now.
Can you please?
Really?
I slapped you.
Last bite. เออคำสุดท้ายคำสุดท้าย อืม
Daddy, there was a mishap. Just a tiny one was separating it.
Okay.
อืม